เส้นทางเศรษฐี วิธีหาเงินและสร้างตัว การสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเดินทางที่ต้องมีการวางแผนและกลยุทธ์ที่ดี บทความนี้จะนำเสนอแนวทางสำคัญในการหาเงินและสร้างตัว เพื่อช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้ 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน การเริ่มต้นที่ดีคือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นจริงเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการบรรลุ เช่นการซื้อบ้านการเกษียณอย่างสบายหรือการเริ่มต้นธุรกิจเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและทิศทางในการวางแผนทางการเงิน 2. วางแผนงบประมาณ การจัดการงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง เริ่มต้นด้วยการบันทึกรายรับและรายจ่ายของคุณ วิเคราะห์ว่าเงินของคุณถูกใช้ไปอย่างไร และหาวิธีในการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น การวางแผนงบประมาณอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณมีเงินออมและลงทุนในอนาคตได้มากขึ้น 3. การลงทุนอย่างชาญฉลาด การลงทุนเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง คุณสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโต เช่นหุ้นพันธบัตรหรืออสังหาริมทรัพย์การศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. การสร้างรายได้เสริม การมีรายได้เสริมสามารถช่วยเพิ่มความมั่งคั่งของคุณได้ คุณสามารถพิจารณาการทำงานเสริม เช่นการเปิดร้านออนไลน์การทำธุรกิจข้างเคียง หรือการลงทุนในความรู้และทักษะใหม่ๆที่สามารถเพิ่มโอกาสในการทำเงิน 5. การวางแผนภาษี การวางแผนภาษีที่ดีจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้น ศึกษาเกี่ยวกับการหักภาษีและเครดิตภาษีที่คุณมีสิทธิ์ และพิจารณาการวางแผนภาษีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเงินของคุณ 6. การบริหารความเสี่ยง การสร้างความมั่งคั่งต้องมีการบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ทำประกันเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ การมีแผนสำรองและกองทุนฉุกเฉินจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น 7. การพัฒนาตนเอง การลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง การศึกษาและพัฒนาทักษะใหม่ๆจะช่วยให้คุณมีโอกาสในการทำเงินมากขึ้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาความสามารถจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในอาชีพและธุรกิจของคุณ 8. การสร้างเครือข่าย การมีเครือข่ายที่ดีสามารถเปิดโอกาสให้คุณในการสร้างธุรกิจและการลงทุน เชื่อมต่อกับผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้ในด้านต่างๆจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์ 9. การติดตามผล การติดตามผลการดำเนินงานของแผนการเงินของคุณเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อจำเป็น ตรวจสอบความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายและทำการปรับปรุงตามความต้องการและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง 10. การรักษาความมุ่งมั่น การสร้างความมั่งคั่งต้องการความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างต่อเนื่อง อย่าหมดหวังหากคุณไม่เห็นผลลัพธ์ทันที การรักษาความมุ่งมั่นและมีความอดทนจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ การสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องยากหากคุณมีแผนการและกลยุทธ์ที่ดี การปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการเงินของคุณและสร้างฐานะที่มั่นคงในระยะยาว